วิธีการ ถมดำอัดดำให้เนียนๆนะครับผม นะครับก็ค่อยๆดูกันไปครับแล้วก็เอาไปปรับใช้สำหรับตัวเอง ตามความเข้าใจและความถนัดของตัวเองนะครับ ทฤษฎีส่วนตัวของผมนะครับก็จะไม่เหมือนลงสี ตอนลงสีเนี่ยผมจะปล่อยเข็มยาว เข็มยาวก็คือก็คือเข็มปกติแล้วกันเข็มก็อาจจะไม่ได้ยาว คือเข็มปกตินะครับผมแต่พอเป็นถมดำ ผมจะ เอาเข็มออกมาน้อยหน่อยหมายถึงว่าไม่ลึกเท่าลงสีนะครับผม เพราะว่ามันจะมีโอกาสได้ซ้ำเยอะกว่านะครับ แล้วก็จะให้มันเนียนเสมอกันนะครับผมเราก็จะได้กดได้ตามน้ำหนักมือของเราแบบว่า ไม่ต้องยกลอยๆเหมือนสีนะครับถ้าอย่างสีบางทีเราอาจจะแค่ ปลายปลายเข็มได้ไหม แบบว่าใช้ปลายเข็มสะกิดสะกิดแล้วแต่เฉดสีเข้มบาง นะครับผมแต่ว่าถมดำเนี่ยเราจะให้มันดำเสมอกันนะครับผมทั้งหมด ก็ ทฤษฎีผมก็จะปล่อยเข็มให้มันน้อยหน่อยนะครับผมแล้วก็ ใช้น้ำหนักมือกด นะครับ มันจะได้ไม่มีแบบว่าตรงนี้เข้าลึกตรงนี้เข้าน้อยนะครับ กดปลายกระบอกติดเนื้อนะครับผม หมึกที่ใช้ตอนนี้ก็เป็น Dynamic ที บี เค ฝาน้ำเงินนะครับผม นี่ครับ เนี่ยจะติดถ้าเกิดคนถนัดเกาะขอบก่อนอย่างนี้ก็ได้นะครับผม ก็พยายาม แบบไม่ต้องซ้ำเยอะนะเช็ดดูก่อนว่ามันติดหรือยังนะครับผม ถ้าเครื่องดีๆคุณภาพดีๆก็จะติดง่ายหน่อยอย่างเงี้ย ก็เช็ดดู เพราะว่ามันมีโอกาสเป็นแผลได้ง่ายนะผมบางคนเกาะขอบ แล้วย้ำเยอะนะผมกลัวไม่ติดกลัวไม่คม พอย้ำเยอะก็เป็นแผลได้นะครับแล้วแบบไม่รู้ว่ามันติดหรือยังแต่ก็ย้ำอยู่นั่นอ่ะ ย้ำเพื่อความชัวร์แต่ว่า กลายเป็นลอกไม่ดีนะครับพอลอกไม่ดีเป็นแผลที่นี้หนักกว่าเดิมนะครับ ทั้งทฤษฎียาชาและไม่ยาชานะครับ บางคนอาจจะใช้ยาชาแล้วก็เป็นแผลพอไม่ใช้ก็ไม่เป็นก็ให้สังเกตดีๆบางทีอาจจะ เป็นเพราะวิธีการในวันนั้นหรือเปล่านะครับผมบางทีอาจจะไม่ใช่ยาชาแต่ถ้าคิดว่าเป็นเพราะยาชาก็หยุดใช้ไปก่อนเลย ถ้าหยุดใช้แล้วมันดีสำหรับเราและลูกค้าก็หยุดใช้ไปก่อน แล้วเราค่อยมาหาวิธี ใช้มันให้ไม่ให้ไม่เป็นแผลนะครับ หรือถ้าเกิดว่า คนแบบ ชอบแบบอ่ะเอาปลายก่อนนะผมยังไม่ต้องเกาะเส้นเกาะขอบก็ได้นะผมก็ทำปลายก่อนได้ แล้วแต่ความถนัดนะ อย่างผมว่าสำหรับแบบมือใหม่ควรจะทำแบบนี้มากกว่า เพราะว่าทำตรงขอบก่อนอ่ะมันมีโอกาสเป็นแผลเพราะว่าเรา ใจเรามันจะย้ำอยากให้มันติดอยากให้มันคมให้มันเกาะเส้นคมๆอย่างเงี้ยแต่พอแบบนี้ก็ เดี๋ยวรอมาดูกันนะครับ แล้วแต่ความถนัดนะผมไม่มีถูกไม่มีผิดไม่มีผิด ส่วนผมก็ใช้ทั้งสองวิธี ในบางพื้นที่นะครับ แล้วแต่ว่าวิธีไหนเหมาะสมกับพื้นที่ไหน รวมไปถึงแบบเฉดสีผิวลูกค้าด้วยนะครับผมวิธีก็จะแตกต่างกันไป แต่ละวันนะผมตามความเหมาะสม เนี่ยถ้าเกิดทำปลายก่อนก็จะเป็นอย่างนี้ นะ เนี่ยพอทีเนี้ยมันจะเหลือพื้นที่น้อยใช่ไหม พื้นที่พอเหลือพื้นที่น้อยแบบนี้เราก็จะไม่ตื่นเต้นมันก็จะแบบเหมือนสบายๆหน่อยแค่แค่ระบายสีให้เต็มช่องอ่ะทีเนี้ยมันก็จะ เกิดการย้ำน้อยลงเพราะว่าการกดดันมันมันน้อยกว่านะผมอันนี้สำหรับมือใหม่นะบางคนอาจจะแบบโอ้ยเหมือนกันแหละ ทำแบบไหนก็เหมือนกันแหละนะผมอืมแต่ว่า อันนี้ก็เป็นแนะนำแบบวิธีส่วนตัวแล้วกันนะผมอาจจะไม่ถูกต้องที่สุดสำหรับใคร เนี่ยพอพื้นที่มันเหลือน้อยอย่างเงี้ยเราก็ไม่บีบตัวเองใช่ไหมแค่ระบายสีให้มันเต็มช่องอ่ะ อืมโอกาสย้ำมันก็น้อยอ่ะทีเนี้ยก็จะเป็นแผลน้อยหลายๆคนที่ทำพัดทำ background ญี่ปุ่นนะก็ บางคนนะหรืออาจจะส่วนใหญ่อาจจะเห็นว่าเป็นแผลช่วง ช่วงต้นเนี่ยช่วงช่วงโคนเนี่ยอย่างเช่นแบบถ้าตรงเนี้ย ก็จะเป็นช่วงช่วงที่ดำที่สุดนะส่วนมากแล้วก็หาคำตอบไม่ได้ว่าเพราะอะไรก็เนี่ยหนึ่งเหตุผลนะครับผมหนึ่งเหตุผลเพราะว่า ถ้าเริ่มจากตรงโคนเลยอ่ะมันจะเกิดการกดดันเยอะนะผมเราต้องทำให้มันคมเราต้องทำให้มัน ติด และยิ่งย้ำยิ่งก็เป็นแผลนะครับผมยิ่งแหกรอบเดียวอย่างนี้นะผมเนียนๆอย่างนี้ เติบเติบนี่ลอกมานี่โอกาสด่างน้อยมากนะครับผมถ้าเกิดว่าใครชำนาญแล้ว แต่ถ้ามีบ้างก็อ่ะก็ขึ้นอยู่กับประสบการณ์เราก็อาจจะทิ้งไว้สักสองสามเดือนเราค่อยมาเก็บก็ได้อย่ารีบไปเก็บนะไม่ใช่แบบพอลูกค้าลอกแค่อาทิตย์เดียวปุ๊บเห็นสีมันไม่สวยปุ๊บใช่ไหม ไปเก็บเลยทีนี้หนักนะมันจะเป็นแผลอีกนะผมแผลเดิมยังไม่หายพอไปซ้ำนะทีนี้เป็นแผลแบบแทนที่จะหายภายในเดือนเดียวหรือสองอาทิตย์นี้จะแบบอาจจะเรื้อรัง ไปเป็นเดือนๆได้เลยนะผมอาจจะไม่ได้เก็บได้เร็วๆนี้ด้วยและที่สำคัญนะผมการถมดำ และการลงสีที่ดีนะผมต้องมีเครื่องที่ดีแบบนี้ เครื่องตัวนี้ราคา สี่พันเก้าร้อยห้าสิบ บาทนะผมฟังไม่ผิดนะผม สี่พันเก้าร้อยห้าสิบ บาทจากปกตินะ หกพันห้าร้อยเก้าสิบ บาทนะผมนะเฉพาะเดือนนี้เหลือเพียง สี่พันเก้าร้อยห้าสิบ บาทมีแบตไร้สายให้สองตัวทำงานแบบนี้เลย อ่ะผมใช้ตัวนี้ประจำอยู่ตลอดเลยนะครับผมไม่ว่าจะหน้ากล้องหลังกล้องก็เป็นตัวนี้ตลอดมาจากกัน ก่อนจะหมดโปรลุย